วันนี้เรามากันที่คาเฟ่ de Musketeer นะฮะ อยู่แถวพุทธมณฑลสายสามนะ มีเดอะฮักด้วย เนี่ยด้านหลังมีสัตว์ เหมือน mini zoo เนาะเล็กๆเดินไปดู นี่เป็นสนามฟุตซอล สั่งกาแฟก่อน โอเค ครับ
เป็นอเมไม่หวานกับลิ้นจี่โซดานะคะ
ครับ
ร้อยสามสิบบาท
ครับ ร้านค่อนข้างกว้างขวางเลยนะเนี่ย นี่ตรงนี้มีให้เด็กเล่น ม้าหมุนเหรอ
มีห้องน้ำห้องน้ำเนี่ย แม่เจอห้องน้ำขึ้นแล้วเขาบอกว่าหนูจะเวียนหัวแล้วอันนี้แม่เอาตัวไหนงูไหมล่ะ
ขึ้นไหม เอาตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้ไม่เปียกตัวนี้เปียก ตัวนี้ไม่เปียกค่ะ
ยิ้มหน่อย
เอามันเปียกไม่เอาเอาตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยสูงมากอ่ะ
เราหนักจะไหวไหมเนี่ยโยกเยกขนาดนี้
<laughs> ใส่มองกล้องหน่อยแม่โซนสัตว์ <coughs> โอ้อันนี้มันนกนกอะไรอ่ะไก่งวงเหรอ ไม่ใช่
นกที่เราไปที่มันอยู่ในจระเข้อะเอ้ยใน
เหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะ
Amazing Dinosaur
ระวังเขาจิกนะลูก
มันได้ไหม
อันนี้เป็ด ฟลามิงโก้ โอ้อันนั้น หงส์เหรอ หงส์หรือห่านวะ เธอนี่มันหงส์หรือห่านวะ เธอ อันเนี้ย
โอ้โห
อืม โอ้ยเต่าตัวใหญ่มาก จิงโจ้ด้วย เฮ้ยจิงโจ้เราเคยเห็นปะ เธอไม่เคยมีนี่
ใช่ที่นี่มีจิงโจ้
เราไม่เคยดูนะ เราไม่เคยดูที่ไหนนี่
มันยืนสองขาอ๋อมันขายาวคล้ายๆไก่อ่ะเหมือนมันยืนแบบ
จิงโจ้ จิงโจ้เพิ่งเคยเห็น เฮ้ยเขาเคยเห็นจิงโจ้ครั้งแรก
คือตัวแดงที่เชียงใหม่
เออ
ตัวตัวใหญ่มากเลยอ่ะเขาให้เข้าไปข้างในได้ด้วยนะลูก
นี่ไก่
เดี๋ยวเราไปดูมาข้างในข้างในกัน อ๋อจริงอุ้ยจิงโจ้นอนสบายเลย
จิงโจ้นะ ตัวใหญ่เนี่ยจิงโจ้อะ เฮ้คาปิบาร่า
นี่ฉันให้คาปิบาร่าเอาไหม อุ้ยเขามาหาเราแล้วอะเอาไหมเอาเข้าปากไปเลยไหม
มันกินได้
เขาเขียนว่าอาหารป่ากับคาปิบาร่า บ๊ายบายนะ กินอย่างเดียวอย่าเอาขวดลงไปนะลูก
นี่ให้อาหารปลา โยนเลย โอ้
เป็ดน่ารักอ่ะเขาอยู่กันเป็นฝูงเลยอ่ะ
ตัวเบลอเลย
มันที่นี่น่าจะไม่ร้อนเนาะไม่ไม่ค่อยร้อน ให้หมดเราจะได้ไปดูอย่างอื่น
ปลาตัวเบลอเลย ปลาช่อนดีกว่าใช่ป่ะช่อนอเมซอนไหมใช่ไหม นี่ปลาบึกเหรอ ตัวใหญ่มากไหมตัวใหญ่ไหม
เอาน้องเห็นปลากระเบนไหม
เออเพิ่งเห็นข้างล่าง ปลากระเบน
เฮ้ยมันคือฉลามปะเนี่ยปลาบึกเหมือนฉลามเลยอะ
โอ้ตัวนี้สวย กระเบน บ่อใหญ่อะเนี่ย
มันมีแบบของครบขนาดนี้มีสัตว์ทุกอย่าง
บ่อใหญ่
เหมือนปลาฉลามมากเลยอะ
กวางเข้าไม่ได้แล้ว กวางอยู่ในดงเต่า กวางอยู่ในดงเต่า
แต่พื้นที่เขาร่มรื่นเลยนะให้สัตว์อยู่เลย
อืม โอเคครับก็เสร็จจากคาเฟ่เรียบร้อยเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันต่อนะครับ ก็น่าจะไปกินร้านโตเป็ดย่างเนาะในเมืองทองธานีนะครับ ก็เป็นร้านดังเลย โอเคลุย เข้าไปดิ ถึงแล้ว เป็ดย่างเมืองทอง
ผัด เอาอะไรผัดโป๊ยเซียนเอาป่ะ
แล้วแต่ไม่รู้ เอาเป็นเอ่อกะเพราเป็ดครับจาน เป็นกับนะครับ
ผัดโป๊ยเซียน
ได้อ่ะกิน
ผัดโป๊ยเซียน กี่อย่างนะ
ต้มยำไหม
อ๋อเอาต้มยำไอ้อะไรปลานั่นใช่ไหม
เออ เออ
อ่า
ต้มยำหัวปลาบกท้องนี่มีไหมครับ มีครับผม เอาครับอืม
แล้วเอาข้าวเปล่าสองสองข้าวแล้ว
แอวราดหน้า หมูเส้นใหญ่จานกลางนะ
เอาไว้ตรงนี้
ใหญ่มาก
นั่งก่อน
ทีเด็ดมาแล้ว กะเพราเป็ด แล้วก็ ผัดโป๊ยเซียน น่ากิน นี่กระเพาะปลาผัดแห้ง
ขอโทษนะ
ต้มยำหัวปลา บวกพุงบวกท้อง นี่แหละที่อร่อย เรียบ หมดก็ยัง
What?